ผมขออนุญาตรายงานสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นโดยสังเขปดังนี้ จังหวัดขอนแก่นได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำทำให้เกิดสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำเอ่อล้นตลิ่งในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนเป็นต้นมา บวกกับในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ได้เกิดอุทกภัยที่จังหวัดชัยภูมิและมวลน้ำดังกล่าวได้ไหลหลากลงมาตามแม่น้ำชี ได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่เกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์ ส่งผลให้มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำชีเอ่อล้นตลิ่ง แต่รวมสรุปสถานการณ์อุทกภัยมีพื้นที่ประสบภัย 15 อำเภอ 68 ตำบล 501 หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนประมาณ 29,000 ครัวเรือน สำหรับความเสียหายได้ก่อให้เกิดความเสียหายในพื้นที่การเกษตร 157,000 ไร่บ่อปลา 1,400 บ่อ ถนน 56 สาย ฝาย 1 แห่ง โรงเรียน 13 แห่ง สถานที่ราชการ 1 แห่งมูลค่าความเสียหายกำลังดำเนินการสำรวจโดย ขณะนี้สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันน้ำ ลดลงค่อนข้างมากลงไปเรื่อยๆเหลือพื้นที่ประมาณ 9 อำเภอส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำยังท่วมขังในพื้นที่การเกษตร จะมีหมู่บ้านที่การสัญจรยังไม่สู้สะดวกนัก อยู่ประมาณ 15 หมู่บ้านคาดว่าในสัปดาห์นี้ ก็จะสามารถเดินทางได้เป็นปกติขออนุญาตได้กราบเรียนเชิญคณะท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวพบปะให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนซึ่ง มีความยินดีอย่างมากที่คณะท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณามาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจขออนุญาตครับผม